กรรมที่เราทำในวันนี้ จะกำหนดเส้นทางความรักในวันหน้า ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ แล้วลงเอยที่คำพูดและการกระทำ กรรมที่ทำให้ผิดหวังเรื่องความรัก มีทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่ การจับคู่กันระหว่างมนุษย์มีความโยงใยซับซ้อน แต่ละคู่มีความแตกต่างอย่างลึกซึ้ง การจับคู่กันนั้น สะท้อนให้เห็นกรรมเก่า ถ้าผิดหวังเพราะเหตุภายนอกเดิมๆ เช่นถูกหลอกลวง หรือถูกกีดกันจากครอบครัว ก็แปลว่าเป็นหนี้เก่าที่ต้องชดใช้ เพราะเคยทำเหตุคล้ายๆกันไว้ แต่ที่สำคัญกว่าคือกรรมใหม่ที่สร้างในปัจจุบัน ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เราเน้นหนักไปในทางใด จับคู่เพื่อเกื้อกูลกันหรือเพื่อย่ำยีกัน จับคู่เพื่อสร้างบุญร่วมกันหรือเพื่อก่อบาปด้วยกัน หากรูปแบบความแตกร้าวไม่ได้มาจากข้างนอก แต่เป็นความถือดีของตัวเองหรือความปากไม่ดี เช่น ไม่อาจอดใจในการทำเรื่องนอกใจ ไม่อาจควบคุมคำพูดร้ายๆ ไม่อาจกลั่นน้ำใจออกมาจากหลุมดำแห่งความเห็นแก่ตัว ก็ต้องมีสักวันที่หันกลับมายอมรับความจริงว่า ที่ถึงจุดแตกหักทางความรัก ไม่ใช่เพราะดวงเกี่ยวกับความรักไม่ดี แต่เป็นเพราะหัวใจไม่พร้อมจะรักดีต่างหาก ก่อนทำบาป เช่นก่อนผิดศีลข้อสาม มนุษย์ยังเลือกได้ว่า จะเอามนุษยธรรมหรือสัญชาตญาณดิบ คุณเป็นนายตัวเอง เลือกได้ว่าจะทำหรือไม่ทำ แต่เมื่อผิดศีลข้อสามไปแล้ว หรือเมื่อพอกบาปไว้หนาถึงจุดหนึ่ง สัญชาตญาณดิบและบาปนั้นๆ จะครอบงำคุณจนห้ามใจไม่ได้ จะไม่เปิดทางให้เลือกอะไรอื่น นอกจากความหื่นกระหายของตน แม้คนเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแค่ไหน ก็อาจลืมหมด ไม่เห็นใจ ในทางกลับกัน การสร้างกรรมใหม่ที่ดีในปัจจุบัน ก็สำคัญอย่างยิ่ง แม้บุญเก่ามีร่วมกันมาไม่ค่อยพร้อม แต่เมื่อพบกันมีศรัทธาตรงกัน และน้อมใจร่วมบุญทุกระดับ ทั้งทาน ศีล และภาวนา ก็จะนับเป็นชาติที่ค่อยๆจูนชีวิตให้เกิดความสุขความเจริญขึ้นได้ในปัจจุบัน คิดถึงกันในทางดี เล็งแลกันด้วยสายตาอันเป็นที่รัก ชวนกันคุยในเรื่องน่าสบายใจ แล้วก็พากันเดินไปในทิศทางของปัญญา เกื้อกูลกันและกันด้วยมือไม้ เกื้อกูลกันและกันด้วยวาจา โดยย่นย่อทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจ ลงเอยที่คำพูดและการกระทำ กรรมใหม่ที่เราเลือกทำในวันนี้ คือสิ่งที่จะกำหนดเส้นทางความรักของเราต่อไป